หมู่บ้านเข้าสู่ห้วงนิทราอิงแอบในหุบเขาโอบล้อมด้วยเนินเขาที่ปกคลุมด้วยป่าไม้ ดูเหมือนจะสงบสุข ชั่วนิรันดร์นาข้อสีเขียวมรกตทอดยาวออกไป สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นสายลมพัดเอื้อเทย พัดผ่านป่าไผ่กระซิบความลับที่ต้นไม้โบราณเท่านั้น ที่รู้แต่ภายใต้ความเงียบสงบความรู้สึกไม่สบายใจยังคงอยู่ เด็กๆที่เคยเล่นซนพักอยู่ใต้บ้าน เสียงหัวเราะของพวกเขากลายเป็นเสียงกระซิบเบา กองไฟลุกโชนส่องประกาย ไม่ใช่แค่ความอบอุ่น แต่เป็นแสงสว่างแห่งความสบายใจ ท่ามกลางความมืดที่กำลังมาเยือน เพราะเมื่อดวงจันทร์ขึ้นแสงเงายาวเต้นรำหมู่บ้านก็กลั้นหายใจ มีบางอย่างเคลื่อนไหวในความมืด ฝุ่นลอยเป็นควันจางไปกับทุกย่างก้าวร่างของคนหนึ่งโผล่ออกมาจากชายป่าพระภิกษุสงฆ์จีวรสีเหลืองสดสดใส ตัดกับแสงที่ลับขอบฟ้า ท่านชื่อพระอานนท์และเส้นทางของท่านคือ เส้นทางแห่งการทำสมาธิและความเมตตา ท่านเดินมาหลายวันไม่ได้แสวงหาจุดหมาย แต่แสวงหาความเข้าใจการมาถึงของท่าน ไม่ลอดพ้นสายตาผู้คนดวงตาแอบมองจากหลังหน้า ที่ปิดสนิท ความหวังริบหรี่เปราะบางเหมือนเปลวเทียน ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชายผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครอง บางทีอาจเป็นคำตอบสำหรับคำอธิษฐานของพวกเขา พระอานนท์รู้สึกถึงสายตาของพวกเขา สัมผัสได้ถึงความกลัวของพวกเขา ท่านจะปลอบโยนถ้าทำได้ แต่ก่อนนั้นท่านต้องเข้าใจความมืดที่ปกคลุมหมู่บ้านอันสงบสุขแห่งนี้ ยามราตรีมาเยือนอากาศเย็น ลงอวนไปด้วยกลิ่นดอกมะลิและควันไม้ ชาวบ้านรวมตัวกันที่วัด ซึ่งตั้งอยู่บนเสาสูงเป็นที่หลบภัย เหนือพื้นนา หลังคาซ้อนชั้นทอดตัวยาวไปถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวภายตะเกียงน้ำมันส่องแสงวูบไหว สร้างเงาเต้นรำบนพระพุทธรูปอันงดงาม พวกเขาเล่าเรื่องราวพวกเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาวิญญาณร้ายพวกเขากระซิบผูกพันกับพื้นแผ่นดิน ด้วยความเศร้าโศกและความโกรธแค้นโบราณ มันล่าสัตว์เลี้ยงพืชผลของพวกเขา รวมถึงความสงบสุขในจิตใจของพวกเขา บางครั้งมันปรากฏตัวเป็นร่างเงาดวงตาเรืองรองด้วยไฟเย็นยะเยือก บางครั้งก็มีเพียงเสียงกระซิบอันน่าขนลุกตามสายลม ชื่อที่เปล่งออกมาด้วยความอาฆาตพยาบาท ตอนที่สี่เงื้อมือแห่งวิญญาณพระนั้น ตั้งใจฟังใบหน้าของท่านผ่านแดดผ่านฝนผ่านกาลเวลามายาวนาน ยังคงนิ่งเฉยกันนั้นหัวใจของท่านปวดร้าวต่อความทุกข์ทรมานของพวกเขา ท่านรู้ถึงพลังของวิญญาณที่ไม่ถูกมัดความสามารถของพวกเขา ทั้งความซาโซและการทำลายล้างตนนี้ แข็งแกร่งรากของมันอย่างลึกลงไปดินแดนท่าน ลุกขึ้น จีวันสีเหลืองสะเทือนเบา พาเราไปท่านกล่าวเสียงของท่านสงบนิ่ง แต่หนักแน่นไปยังสถานที่ที่มันแข็งแกร่งที่สุด พวกเขานำท่านผ่านหมู่บ้าน ผ่านบ้านหลังสุดท้าย และเข้าไปในใจกลางป่าไผ่ อากาศเย็นลงที่นี่ เงามืดลึกขึ้น ชาวบ้านหยุดลงความกลัวชายชัดบนใบหน้าของพวกเขา พระอันเดินต่อไปคนเดียว ตอนที่ห้าเผชิญหน้าริมแม่น้ำต้นไผ่ไหวเอน แม้ไม่มีลมพัดอากาศแตกเปรียด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น ท่านมาถึงริมฝั่งแม่น้ำดวงจันทร์ เป็นทางสีเงินบนท้องฟ้า สะท้อนบนผิวน้ำ และแล้วท่านก็เห็นร่างหนึ่งก่อตัวขึ้นจากความมืดดวงตาของมันลุกโชนเหมือนถ่านที่ลุกไหม้ในยามกลางคืน วิญญาณร้ายไอเสียงของมันแหบพร่าก้องกังวานไปทั่วป่า มันพูดถึงการทรยศความเจ็บปวดความกระหายที่จะแก้แค้นที่ยาวนานหลายศตวรรษ พระอันยืนหยัด ท่านเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวของวิญญาณร้ายด้วยความเมตตาความเจ็บปวด ด้วยความเข้าใจท่านสวดมนต์ด้วยเสียงต่ำคำบาลีโบราณ สารเป็นกรอบป้องกันรอบตัวท่าน